เมื่อวานนี้มีรายงานการพบร่างผู้เสียชีวิต 14 ถึง 16 รายที่บริเวณโซน B แต่ตลอดทั้งวันนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่สามารถที่จะเข้าไป จุดในจุดที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้นะครับเจ้าหน้าที่ทำการเจาะอาคารจอดรถ 3 ชั้นเพื่อที่จะเปิดพื้นที่รอบๆอาคารให้เป็นวงกลมเพื่อที่จะให้เครื่องจักรหนักแล้วก็เครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยสามารถเข้าไปทำงานได้พร้อมกับใช้โดรนครับรวมทั้งอุปกรณ์สแกนตรวจหาผู้สูญหายเข้ามาร่วมตรวจสอบด้วยแต่เมื่อพบโพรงเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเขาก็พบอุปสรรคหลายชั้นครับทำให้การเข้าไปเนี่ยทำด้วยความยากลำบากนะ
และนี่ก็เป็นเสียงเห่าส่งสัญญาณของซาฮาราสุนัข K9 นะคะระหว่างที่เข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่บริเวณโซน A และโซน D ค่ะพอซาฮาราเห่าเจ้าหน้าที่ก็ไปดูแล้วมีการรายงานให้กับเจ้าหน้าที่ทราบเนื่องจากว่าพื้นที่จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะมีรายงานผู้สื่อข่าวที่ระบุออกมาว่าจุดนี้เนี่ยมีกลิ่นที่อยู่เป็นกลิ่นของมนุษย์ทำให้ซาฮาราเนี่ยเห่าจากซาฮาราที่เห่าบริเวณกลางโซนดีนะคะแต่ว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างแคบแล้วก็ความเสี่ยงสูงทางผู้บังคับบัญชาจึงสั่งเรียกตัวซาฮารากลับและซาฮาราก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการมาร์กจุดเอาไว้ส่งต่อให้กับทีมเทคนิคเข้าไปดำเนินการต่อทันทีแต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่สามารถระบุสถานะและจำนวนของผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในได้ค่ะ
เมื่อวานนี้มีทีมกู้ภัยยูซ่าจากแคนาดาเดินทางมาร่วมภารกิจค้นหาผู้สูญหายด้วยนะครับหลังจากที่ยูซ่าประเทศอิสราเอลได้ถอนกำลังไปซึ่งทีมที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมีทั้งหมด 9 คนพร้อมกับสุนัขสายพันธุ์ดัตช์แชปเพิร์ดมารินอยส์ชื่อเปเล่1ตัวครับ